หลังจากที่รอคอยมานานนะคะ วันนี้ห้องเด็กๆเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ให้ช่างมาวัดติดผ้าม่านนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยช่างก็เข้ามาติดผ้าม่านเรียบร้อย สีที่เลือกติดวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีครีมค่ะ ห้องจะได้ดูสว่างหน่อย ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูสบายตาขึ้นมาเยอะเลยค่ะ แล้วแพรก็จะจัดที่นอนให้เด็กๆใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าแพรเอาเตียงสองชั้นออก มีคนถามแพรเรื่องแพรซื้อลอตเตอรี่ในแอปไหนใช่ไหมคะทุกคน แพรซื้อลอตเตอรี่ในแอปสลากไทยนะคะ ในนี้เขาจะมีให้เราเลือกชุด1ใบ3ใบ4ใบแล้วก็5ใบค่ะ ในแอปสลากไทยเนี่ยชุด5ใบเขาขายใบละ100 บาทนะคะทุกคน ถ้าเราซื้อ1ใบเนี่ยก็จะอยู่ที่ใบละ95 บาท แพรเนี่ยซื้อลอตเตอรี่จากแอปนี้มานานแล้วนะคะ เพราะว่าไว้ใจได้ เราเนี่ยเลือกซื้อชุดตามที่เราต้องการเลยนะคะทุกคน หรือถ้าเราอยากเติมเงินไปไว้ในกระเป๋าตังค์ก็ได้นะคะ เวลาที่เราซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะหักเงินจากในกระเป๋าตังค์เราเลยค่ะ ก็เติมมาแล้วนะคะ รอระบบยืนยันสักแป๊บ หรือถ้าเราไม่อยากโอนเงินไปไว้ในกระเป๋าตังค์นะคะ เราก็สามารถโอนจ่ายสดได้เลย แอปสลากไทยเนี่ยสามารถโหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store เลยนะคะ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลายคนเนี่ยก็ถามเรื่องงบทำห้องใหม่ของลูกแพรมา รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยแพรก็ยังไม่ได้คิดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทำเรื่อยๆเลยค่ะ ครั้งแรกเนี่ยก็กะว่าจะทาสีห้องใหม่ด้วยนะคะทุกคน แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ช่างก็คือไม่ค่อยว่างเลยทุกคน หาช่างยากมาก วันนี้นะคะ ทุกคนที่ให้ช่างมาติดผ้าม่านนะคะ ก็จบไปที่ 14 ใบเทา ติดกระจกนะคะ ก็อยู่ที่ 38 ใบเทาค่ะ ติดแอร์นะคะ ก็อยู่ที่ 19 ใบเทานะคะทุกคน ซื้อที่นอนยางพาราให้เด็กๆใหม่คนละอันนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 10 ใบเทาค่ะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน แพรทำห้องให้เด็กๆนะคะ งบก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้มาเล่าให้ฟังสำหรับพี่ๆที่อยากรู้นะคะ ทุกคนไม่ได้มีเจตนาโอ้อวดแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนเนี่ยก็อยากรู้เนาะ เพราะว่าอยากเอาไปทำห้องให้เด็กๆบ้าง แรกเนี่ยเอาเตียงเข้ามานะคะ ทุกคนว่าจะให้เด็กๆเนี่ยนอนเตียงสองชั้นเหมือนเดิม แต่พอเอาเตียงเข้ามานะคะ รู้สึกว่าห้องคับแคบก็เลยเอาออกไป ก็เลยแบ่งแยกที่นอนให้เด็กๆสองฝั่งนะคะ เพื่อที่จะได้นอนสบายๆค่ะ ตอนนี้ห้องเด็กๆก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลย ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกเราจะมาอัปเดตนะคะ